แชร์เทคนิคการทาสีด้วยลูกกลิ้งเหมือนง่ายเนาะแต่เชื่อไหมบางคนอ่ะยังกลิ้งไม่เป็น เวลาจุ่มสีบนลูกกลิ้งอย่าจุ่มจนแฉะครับ ให้เรากลิ้งลูกกลิ้งไปบนถาดสีก่อนจนสีเนี่ยทั่วลูกกลิ้ง ถ้าสีไม่เสมอกันเวลากลิ้งเนี่ยมันจะเป็นจ้ำๆครับ เวลากลิ้งให้กลิ้งจากบนลงล่างหรือล่างขึ้นบนก็ได้ครับแต่ว่าให้กลิ้งเนี่ยเป็นแนวเดียว อย่ากลิ้งตะแคงเฉียงไปเฉียงมานะมันเก็บลายยาก ลายที่พูดถึงก็คือเวลาที่เรากลิ้งลูกกลิ้งเนี่ยเขาจะทิ้งเส้นไว้ใช่ไหมเนี่ยนะเส้นแบบนี้ เราจะต้องคอยเก็บลายเส้นพวกนี้ให้หายไปด้วยนะครับ โดยวิธีกลิ้งเราจะกลิ้งทีละครึ่งเส้นครับ ครึ่งเส้นคือยังไงคือให้เอาลูกกลิ้งเนี่ยมาอยู่ครึ่งสีแบบนี้ครับแล้วกลิ้งขึ้นกลิ้งลงเนาะพอเต็มเสร็จปุ๊บขยับลูกกลิ้งมานะครับให้กลิ้งครึ่งลูกแบบนี้ขึ้นลง อ่าเพื่อนๆจะสังเกตว่า ไม่เหลือลายเส้นเลยนะครับ ทำแบบนี้รอยต่อระหว่างเส้นก็จะไม่มี ทาเสร็จปุ๊บสีจะเหมือนไม่เท่ากันนะครับอย่าเพิ่งรีบกลิ้งครับ ไม่ควรทาสีแน่นตั้งแต่รอบแรกนะครับเราควรจะทาสีอย่างน้อยสองรอบ ก่อนจะทาสีต้องคนหรือเขย่าสีให้เข้ากันก่อนนะครับ บางทีสีมันนอนก้นครับเอามาทาแล้วเดี๋ยวมันจะด่าง